สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้เราจะพามาดูใกล้ๆกับ Astra หกร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการตีความใหม่ของปืนพกในตำนานที่เคยสร้างชื่อเสียงมาแล้วตั้งแต่ช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ และกลับมาอีกครั้งพร้อมการออกแบบที่สดใหม่ วิศวกรรมสมัยใหม่และการคงเสน่ห์แบบดั้งเดิมเอาไว้ เริ่มจากภายนอก Astra หกร้อย ยังคงเอกลักษณ์ที่ทันสมัยด้วยโครงที่บางเฉียบและทรงที่เรียบลื่นผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์สมัยใหม่ รุ่นใหม่นี้ถูกผลิตขึ้นด้วยสไลด์เหล็กกล้าความแข็งแรงสูงและด้ามจับโพลิเมอร์เสริมแรงที่ไม่เพียงเพิ่มความทนทานแต่ยังลดน้ำหนักรวม ทำให้ใช้งานได้สบายแม้จะถือยิงเป็นเวลานาน การเคลือบผิวด้านสีดำช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและดูเป็นมืออาชีพ อีกทั้งยังป้องกันรอยขีดข่วนและการสึกหรอในขณะเดียวกันการออกแบบตามสัดส่วนที่พอดีมือก็ทำให้จับได้อย่างมั่นคงโดยไม่เสียเสน่ห์ดั้งเดิม มาที่เรื่องประสิทธิภาพ Astra หกร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดด้วยลำกล้องที่วิศวกรรมมาอย่างแม่นยำและระบบสปริงรีคอยที่พัฒนาใหม่ ทำให้การยิงลื่นไหลลดแรงสะบัดและความแม่นยำคงที่มากขึ้นใช้กระสุน เก้า มิลลิเมตร ที่ให้สมดุลระหว่างแรงถีบที่ควบคุมได้และพลังหยุดยั้งที่เชื่อถือได้ เหมาะทั้งสำหรับการป้องกันตัวการซ้อมยิงที่สนามและการสะสมกลไกไกปืนได้รับการปรับแต่งให้กดได้เรียบขึ้นและเบาขึ้น ในขณะที่ศูนย์เล็งที่อัปเดตแล้วช่วยให้เล็งเป้าได้แม่นยำในทุกสภาพแสง หนึ่งในจุดขายที่โดดเด่นของ Astra หกร้อย รุ่นใหม่นี้คือการรักษาเสน่ห์แบบวินเทจยุโรปไว้พร้อมเพิ่มฟังก์ชันทันสมัยที่ตรงตามความต้องการของนักยิงในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นรางเสริมสำหรับติดไฟฉายหรือตัวเลเซอร์ แมกกาซีนเสริมและปุ่มควบคุมแบบใช้ได้ทั้งสองมือที่เพิ่มความสะดวก อีกทั้งด้วยขนาดกระทัดรัดยังเหมาะสำหรับการพกซ่อนแต่ยังคงให้ประสิทธิภาพเทียบเท่าปืนพกขนาดมาตรฐาน ในด้านราคา Astra หกร้อย วางจำหน่ายในระดับที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับปืนสมัยใหม่รุ่นอื่นๆอยู่ในช่วงกลางถึงกึ่งพรีเมียมมอบความคุ้มค่าทั้งสำหรับนักสะสมที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ มืออาชีพที่ต้องการความเชื่อถือได้ และผู้ใช้งานทั่วไปที่ต้องการปืนที่ไว้ใจได้โดยไม่ต้องจ่ายแพงจนเกินไป สรุปแล้ว Astra หกร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปืนที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและนวัตกรรมได้อย่างลงตัว โดดเด่นในฐานะอาวุธปืนที่ให้ความเคารพต่อรากเหง้าในตำนาน พร้อมทั้งนำเสนอโครงสร้างที่แข็งแรงดีไซน์สวยงามและความแม่นยำสูงเหมาะสมที่จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับผู้ที่เห็นคุณค่าทั้งคุณภาพ ความคลาสสิกและความใช้งานจริงไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนของปืนพกยุโรปสไตล์วินเทจ หรือเพียงแค่กำลังมองหาปืนพก เก้า มิลลิเมตร ที่เชื่อถือได้และมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ Astra หกร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือปืนที่คุณควรพิจารณาอย่างจริงจัง